สวัสดีค่ะ เด็กๆป.6 ของครูโฟน ได้รับเอกสารที่ครูโฟนให้ในการเขียน ในการเรียน DLTV นะคะ ในช่วงแรกของบทเรียนจะเป็นเกี่ยวกับการเขียนเรื่องจากภาพ ซึ่งเด็กจะได้ใช้นะเกี่ยวกับเราจะเขียนเรื่องใน O-NET นะคะ เขียนเรื่องตามจินตนาการอ่ะคราวนี้ในรูปภาพมันจะเกี่ยวกับคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ซึ่งคำว่าคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของเด็กก็คือ สิ่งที่นักเรียน จะต้องจบไปป.6 ม.6 ม.3 อะไรก็ตาม จะต้องมีก็คือ 1. รักชาติ ศาสน์กษัตริย์ ก็คือรักชาติ ศาสนา แล้วก็พระมหากษัตริย์นะคะ 2. ซื่อสัตย์สุจริต ซื่อสัตย์สุจริตคือไม่คดโกงนะ ไม่ผิดกฎหมาย 3. มีวินัย คือมีวินัยคือทำตามระเบียบ ตามข้อบังคับตามระเบียบให้ถูกต้องนะคะ ตามกฎหมายด้วยนะ 4. ใฝ่เรียนรู้ นอกจากการเรียนรู้ในตำราเรียนในโรงเรียนแล้วก็คือในการใฝ่เรียนรู้นอกตำรานะคะ สิ่งต่างๆที่เกี่ยวกับรอบตัวนะ ทั้งด้านอาชีพทั้งต่างๆ ที่นักเรียนควรใฝ่เรียนรู้ 5. อยู่อย่างพอเพียง อยู่อย่างพอเพียงก็คือมี 3 ห่วง 2 เงื่อนไข คือพอประมาณมีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันนะคะ แล้วก็มีความรู้คู่คุณธรรม 6. มีความมุ่งมั่นในการทำงานนะ ทำงานอย่างตั้งใจนะ ไม่ใช่สักๆแต่ว่าทำนะ ทำให้ดีนะคะ 7. รักความเป็นไทย ไม่ว่าจะอยู่ในจะเกิดในประเทศไหน หรือจะเป็นคนสัญชาติอะไร แต่เมื่ออยู่ประเทศไทยก็ต้องรักความเป็นไทยนะคะ 7. มีจิตสาธารณะในที่นี้ก็คือจิตอาสา มีความรักในการเสียสละเพื่อส่วนรวมนะ พอเราเปิดไปหน้าแรก คุณลักษณะแรกนะคะก็คือ รักชาติศาสน์กษัตริย์นะเราสิ่งแรกถ้าเราเปิดเวลาเราเจอข้อสอบที่เป็น O-NET ถ้าเราเห็นภาพปุ๊บ เราอ่านคำสั่งก่อนนะคำสั่งจงเขียนเรื่องจากภาพด้วยตัวบรรจงครึ่งบรรทัด เขียนเต็มบรรทัดได้ไหมคะ ไม่ได้นะ ตามบรรทัดก็เขียนแค่ครึ่งบรรทัดประมาณนี้นะคะ โดยไม่ต้องตั้งชื่อเรื่องไม่ตั้งนะ เรื่องไม่ต้องตั้งชื่อเรื่องนะคะ ห้ามตั้งเด็ดขาดนะ ตั้งโดนตัดคะแนน ไม่เขียนเป็นบทร้อยกรอง คือไม่เขียนเป็นกลอน เราต้องเขียนเป็นร้อยแก้ว คือติดติดต่อกันไปให้หมดนะคะ ไม่ใช้คำย่อ ไม่ต้องมีดอจุดยอจุดเด็กหญิง ดอจุดชอจุดเด็กชายไม่ได้ รอรอจุดโรงเรียนโรงแรมอะไรไม่ได้เลย ให้เขียนตัวเต็มห้ามเขียนเด็ดขาดนะคะ ใช้ภาษามาตรฐานภาษาไทยไม่เขียนภาษาอื่นนะ เช่นโอ้ยแซบอีหลีร่อยจงหู้อย่างนี้นะไม่เอานะ เขียนเป็นภาษากลางไปนะคะ แต่เด็กๆน่าจะเขียนเป็นเนาะ เสร็จแล้วก็ความยาว 4-7 บรรทัด แปลว่าเราเขียน 3 บรรทัดได้ไหม 8 บรรทัดได้ไหม ไม่ได้นะเขาให้ความยาวแค่ 4-7 อยู่ในช่วงระหว่างนี้นะคะ อย่าเกินนะ ถ้าเกิน 7 บรรทัดจะตรวจแค่ถึงบรรทัดที่ 7อ่ะ อย่างแรกเราดูรูปภาพ ครูโฟนซูมไปใกล้ๆนะคะ เป็นเด็กผู้หญิง เอ๊ะ บนหัวคือรูปอาจจะไม่เห็นนะคะ ก็คือธงชาติไทยนะ เด็กรักชาติไทยนะ ดูสิ นี่รูปแผนที่ประเทศอะไรคะ ประเทศไทยนะ นี่ เด็กผู้หญิงคนนี้ใส่ชุดไม่เหมือนเพื่อน เขาเรียกใส่ชุดอะไรคะ เป็นชาวอะไร เป็นชาวมุสลิมหรือเป็นคนที่นับถือศาสนาอิสลามนะคะ รูปต่อไป แต่งตัวธรรมดาแต่เขาใส่เครื่องหมายไม้กางเขนแปลว่าเป็นคนอะไรคะ เป็นคนนับถือศาสนาคริสต์หรือชาวคริสเตียน ถ้าพูดง่ายๆคือเด็กคนนี้เป็นผู้หญิงคนนี้เป็นชาวพุทธ ชาวคริสต์ ชาวอิสลาม แต่ทุกคนล้วนมีอะไรคะ มีความรักชาติ ศาสน์กษัตริย์ มีความรักชาติ เวลาเราจะแต่งเรื่องจากภาพเราอาจจะใช้ชื่อเรื่องได้ สวัสดีค่ะ ในเรื่องอาจจะเป็นสวัสดี หนูนิด หนูหน่อย หนูแจ๋ว เป็นเพื่อนรักกัน เป็นเพื่อนรักกันทำไม อยู่ที่ไหน อยู่ที่หมู่บ้านหนึ่งในภาคใต้ก็ได้ ภาคกลาง ภาคเหนือ แต่ทุกคนมีความรักในความเป็นไทย รักชาติไทยนะ แล้วก็มีความสุข เป็นเพื่อนกัน โดยไม่คิดว่าตัวเองต่างชาติศาสนานะคะ แล้วก็สุดท้ายก็เราอาจจะต้องมีความคิดไปเพิ่มเติม เช่น เป็นคนดีทุกคนช่วยกันนะคะ พัฒนาชาติไทยให้เจริญ โดยมีความรักชาติศาสน์กษัตริย์เป็นต้นอย่างนี้นะคะอ่ะต่อไปเรื่องที่2นะคะ เกี่ยวกับคุณลักษณะพึงประสงค์เรื่องที่2ก็คือ ความซื่อสัตย์สุจริต เวลาเราเปิดภาพมาปุ๊บ เหมือนเดิม ไม่แต่งชื่อเรื่อง ไม่เขียนคำย่อนะ ไม่เว้นบรรทัดด้วยนะ ในนี้ไม่เว้นบรรทัดนะคะ เขียนมือครึ่งบรรทัด เราดูจากภาพสองคนมีกี่คนคะ 1 2 3 แต่คนนี้ชีโบชีเวนะ ชูมือสองมือนะ เอ๊ะ แต่จัดโต๊ะห่างขนาดนี้แปลว่าเขาทำไมคะ จัดห้องอะไรกัน จัดห้องสอบ แล้วมีคนหนึ่งอยู่ข้างหลัง เธออาจจะตั้งชื่อว่าห้อยสี ห้อยสีเห็นจริงจังกับแจ่มแจ๋วกำลังทำอะไรกันดี เธอคิดว่าทำอะไรคะ ลอกข้อสอบ ห้อยสีคิดในใจว่า เฮ้ย สองคนนั้นก็ลอกข้อสอบมา เราทำยังไงกันดีนะ เราควรจะบอกครูดีไหมนะเธอบอกว่าฉันจะบอกครู ฉันจะบอกครู ฉันจะบอกครูดีไหมนะ หรือว่าไม่บอกครูดี นี่กำลังคิดอยู่ในใจ เธออาจจะเขียนว่า ห้อยสีเห็นสองคนนี้แล้ว แต่คิดในใจว่าสองคนนี้ ลอกกันน่ะ คุณครูน่าจะรู้ และน่าจะได้อะไรคะ ดูสิ ได้0คะแนนเนาะเลข0ทั้งคู่เลยเห็นไหมคะ แล้วสองคนนี้ก็ร้องไห้ด้วย เธอจะตั้งอะไรก็ได้ แต่ผลอันเนี้ย ผลที่เขาทำมาคือเกิดจากความไม่ซื่อสัตย์สุจริต เธอก็ต้องคิดว่าห้อยสี จะต้องทำไมคะ พอเห็นเขาทำไม่ดีอย่างเงี้ย ห้อยสีทำไหม ทำตามไหม ห้อยสีต้องไม่ทำตามนะ ถึงจะดีถูกไหมคะ เธออาจจะตั้งชื่อว่าห้อยสีเห็นแจ่มแจ๋วกับจริงจังหรือใครเนี่ย เมื่อกี้ครูตั้งแล้วครูลืมนะ ลอกกัน แต่ห้อยสีคิดว่าเฮ้ยมันไม่ดี เราจะไม่ทำแบบนั้น เพราะถ้าลอกกันคุณครูจับได้ จะได้0ห้อยสีก็ตั้งใจทำทั้งที่ทำได้และไม่ได้ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตนะ ให้เธอลองคิดเอง เธออาจจะตั้งชื่อเรื่องเองนะ หรือไม่ใช่ตั้งขอโทษค่ะ เธออาจจะแต่ง เธอต้องแต่งเรื่องเองอย่ามาเหมือนครูโฟนยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ เวลาวันจริงที่เธอสอบข้อสอบโอเน็ตจะเห็นอย่างนี้มาแล้วก็ตะลึงตึงๆ แล้วค่อยๆดูรายละเอียดของภาพนะ เรื่องต่อไป อันนี้เคยออกข้อสอบโอเน็ตมาแล้ว ดูนะคะ นี่ เอ๊ะ มันนี่หล่น มันนี่คืออะไร เงินหล่นนะคะ ห้ามเขียนภาษาต่างประเทศด้วยนะ เห็นเงินหล่น เราจะตั้งชื่อว่าอะไรดี คนนี้ชื่ออะไร ชัดชัย ชัดชัยเห็นเงินของเด็กหญิง มีนาหล่น ชัดชัยเห็นเงินของเด็กหญิงมีนาหล่น ก็เก็บเงิน ใส่กระเป๋า ได้ไหม ไม่ได้นะ ไม่ซื่อสัตย์สุจริตนะ ชัดชัยเห็น ก็เลยเก็บเงินของมีนาที่หล่น นี่เห็นไหมเป็นความคิด ชัดชัยควรจะ ชัดชัยทำไงดีคะ ชัดชัยเก็บเงินที่หล่นคืนให้กับมีนา เพราะอะไรดีคะ เพราะเป็นห่วงเดี๋ยวมีนาน่ะจะไม่มีเงินกลับบ้าน หรือเพราะว่า ประมาณว่าชอบมีนาอยู่อ่ะ เก็บเงินให้มีนาแล้ว มีนาจะได้รู้สึกว่าเราอ่ะเท่ อุ้ยไม่ได้นะเท่ไม่ได้ เราเป็นผู้ชายที่หล่อ ไม่ใช่นะ เธอเวลาจะเขียนก็คือว่าเก็บเงิน ให้กับคืนมีนา เพราะชัดชัยมีความซื่อสัตย์สุจริตอย่างนี้นะคะ แต่อย่าลืมนักเรียนต้องมีคำที่เป็นคำสำคัญในคุณลักษณะอันพึงประสงค์ให้ด้วยนะคะ ลองดูรูปต่อไป ดูรูปต่อไปนะ มีวินัยรับผิดชอบ เรื่องนี้จะเกี่ยวกับช่วงนี้เลยนะคะ เพราะว่าอะไร ดูสังเกตจากรูปภาพ นักเรียนคิดว่านี้อยู่ที่ไหนคะ อยู่ที่ไหน อยู่ในตลาด นี่แม่ค้าขายอะไรนะขายหมู ขายผัก ขายนั่นนู่นนี่ แต่แน่มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ไม่น่ารัก อ้าปากหวอ เธอคิดว่า เด็กผู้หญิงคนนี้ทำถูกไหม ถูกไหมคะ ไม่ถูก เพราะอะไร เพราะนางไม่ใส่หน้ากากอนามัย เด็กผู้ชายคนนี้ก็เลยคิดในใจ ยายสวย ไม่ยอมใส่หน้ากากอนามัย ระวังเถอะระวัง เกิดอะไรขึ้นแล้ว เกิดอะไรขึ้นคะ นี่สี่ไข้40 องศา เกิดอาจจะเป็นโควิดได้ ตัวเด็กผู้หญิงคนนี้เองอาจจะเป็นโควิด ถูกไหม ถ้าเขาไม่มีวินัย ถ้าเขาเป็นโควิดแล้วทำไมคะ เกิดอะไรขึ้น เขาไม่ใส่หน้ากากอนามัย เขาก็จะแพร่เชื้อให้คนอื่นด้วย แต่ทุกคนในตลาดนี้ ทุกคนทำไมคะ ใส่หน้ากากอนามัยป้องกันตนเองนะ เธอจะตั้งชื่อได้ ชื่ออะไรคะ ยายสวยจังเนี่ยไม่ยอมใส่หน้ากากอนามัย สุดหล่อนะ สุดหล่อเลยคิดว่าเดี๋ยวสวยจังจะป่วย ติดเชื้อ เป็นโรคโควิด-19 ก็ได้ ทำให้ทำไมคะ อาจจะต้องปิดตลาดนี้ คนอื่นเดือดร้อนไหม เดือดร้อน เพราะขาดวินัยในการรับผิดชอบต่อสังคม ซึ่งช่วงนี้ความรับผิดชอบต่อสังคม การมีระเบียบวินัยเป็นสิ่งจำเป็นมากนะคะ เดี๋ยวลองดูหน้าต่อไปนะคะ เรื่องต่อไปเรื่องการด้านที่ 4 ด้านใฝ่เรียนรู้ ใฝ่เรียนรู้ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงใฝ่เรียนรู้ในโรงเรียนเฉยๆ จากรูปเป็นการใฝ่เรียนรู้ในการทำกิจวัตรประจำวันในบ้าน ใฝ่เรียนรู้คือใฝ่เรียนเกี่ยวกับในโรงเรียนแล้วยังมีใฝ่เรียนในการช่วยเหลือพ่อแม่ได้นะคะ ทำหน้าที่ที่ตัวเองต้องทำในบ้าน เธออาจจะตั้งชื่อพี่สาวอาจจะชื่ออะไรดีคะ เชอรี่ เชอรี่ เห็นคุณพ่อคุณแม่ทำไม คุณพ่อคุณแม่นี่น่าจะเป็นเนี่ยคิดว่าคุณพ่อเนี่ยเหนื่อยเห็นไหม งานเป็นก้อนก่อเป็นกองโตเลยคุณพ่อเหนื่อยแล้ว เชอรี่ก็เลยอยากจะช่วยคุณพ่อคุณแม่นะคะ ในการทำงานบ้านโดยการล้างชามให้คุณพ่อคุณแม่ได้คลายเหนื่อยนะคะ จากนั้นเชอรี่ไม่เป็นไรน้องชายอาจจะเป็นน้องชายหรือพี่ชายไม่ช่วย เชอรี่ก็ไม่ว่าอะไร เพราะเชอรี่มีการใฝ่ที่จะเรียนรู้นอกตำรา ในการล้างจานล้างชามช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่ได้นะคะ ต่อไปด้านที่ 5 อยู่อย่างพอเพียง อย่างแรกที่ครูโฟนบอกไปแล้วว่า มีอะไรคะ พอประมาณนะคะ มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกัน พอประมาณคือมีการพอเพียงคือรู้จักอดออม ออมเงินนะคะ อยู่อย่างพอเพียง มีน้อยใช้น้อย มีมาก ก็ประหยัดเก็บเงินเอาไว้ เอ๊ะ อาจจะตั้งชื่อเด็กคนนี้ชื่อเด็กหญิงอะไรดีคะ เด็กหญิงโบนะคะ ได้เงินไปโรงเรียนวันละ 50 บาท แต่เด็กหญิงโบคิดว่ากิน 30 บาทก็พอ ที่เหลือเด็กหญิงโบเอาตังค์ใส่กระปุกออมสิน เผื่อไว้เมื่อวันใดวันหนึ่งอาจจะมีใคร โบอาจจะเข้าโรงพยาบาลหรือคุณพ่อคุณแม่หรือคนที่ป่วยเข้าโรงพยาบาลจะได้นำเงินเนี้ยเอาไปใช้ยามฉุกเฉินในยามจำเป็นอย่างเงี้ยนะคะ ต่อด้วยรูปต่อไปด้านที่ 6 นะคะ ด้านที่ 6 เกี่ยวกับแป๊บนึงนะ เกี่ยวกับ การมุ่งมั่นในการทำงาน อันนี้ถ้ามีรูปแบบนี้มาง่ายมาก ชื่ออะไรดีพลอย ได้การบ้าน มานะคะ หลังจากคุณครูสอน คุณครูโอมสอนวิชาภาษาอังกฤษ โอมก็คุณครูโอมมาสอนเสร็จเด็กหญิงพลอยก็กลับมาทบทวนความรู้นะคะ เพื่อจะได้คราวนี้เราต้องบอกว่ามุ่งมั่นในการอ่านหนังสือ มุ่งมั่นในการทำงาน ส่งคุณครูเพื่อ ที่จะอะไรคะ เพื่อมีผลการเรียนที่ดี เพื่อที่ได้รับ ไม่ถูกคุณครูตำหนิในการผิดพลาดอะไรให้คุณครูชมเชยนะ แล้วก็มีอนาคตอันกว้างไกลขึ้นนะคะอ่ะลองดูรูปต่อไป เกี่ยวกับรักความเป็นไทย เอ๊ะเธอคิดว่ารูปนี้รักความเป็นไทยอะไร เราเห็น ดูจากรูปภาพตรงนี้คิดว่าน่าจะเป็นอะไรคะ เวทีนะ สองคนนี้ก็อาจจะเป็นการรำไทย หรือว่าการแสดงอะไรบางอย่าง เธอคิดว่าการแสดงอะไรอาจจะเป็นการแสดงโขน แสดงรำไทย มีผู้ชมมากมายนะ ผู้ชมมากมาย รูปนี้อาจจะไม่ใช่ช่วงโควิดนะคะ เลยไม่ใส่หน้ากากอนามัยอะมีคนรำมากมาย เสร็จทำไมคะ มีหนึ่งคน โอ้มีความคิดว่าไงคะ อุ๊ย เราอะอยากรำแบบนี้มั่งจังเลยอะเราจะต้องไปฝึกซ้อมรำนะคะ บ้างเดี๋ยวเราจะไปดูใน YouTube ก็ได้ไปฝึกซ้อมรำเองอย่างนี้นะคะ ทุกคนดูมีความสุขนะคะ เราก็มีความรักความเป็นไทย แล้วก็มีการฝึกซ้อมในการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยในการต่อไป ดูด้านที่ 8 จิตสาธารณะ จิตสาธารณะหรือจิตอาสาเหมือนกันนะคะ เธอดูจากภาพเกิดอะไรขึ้น นี่ในรูปก็คือเธอคิดว่านี่เกิดที่ไหนคะ เกิดขึ้นที่ไหน ไม่ใช่บ้านเราเนาะ น่าจะเป็นที่ไหนคะ มีต้นมะพร้าวด้วย ทะเล ที่ทะเล แล้วนี่อะไรนะ ขวดพลาสติก กองทราย น่าจะมีอะไรคะ มีขยะเต็มกองทรายเลยนะ แต่มีตะกร้าไว้เก็บขยะ มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง มีความคิดขึ้นไปค่ะ คิดว่าอะไรคะ เนี่ยมีปลาตายนะ นักเรียนก็ดูข่าวใช่ไหม เธอก็ตั้งชื่อเรื่องก็ได้ค่ะ เอาชื่ออะไรดีน้ำฝน น้ำฝนดูข่าวว่ามีปลาเนี่ยกลืนขยะพลาสติก ลงไปในทะเล จนปลานี่มากมายเลยตายเป็นจำนวนมาก อาจจะเป็นปลาวาฬ ปลาโลมา ปลาพยูน ปลาอะไรก็ได้เยอะแยะมากมายตายในทะเล น้ำฝนก็เลยชวนเพื่อนๆ มีอะไรดีคะ น้ำผึ้ง น้ำหวาน น้ำตาล มาช่วยกันเก็บขยะใส่ถุงเป็นประจำ เพื่อที่จะอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมชายทะเลอย่างมีจิตอาสา หรือจะใช้คำว่าจิตสาธารณะ จิตอาสาก็ได้ เพื่อที่จะรักษาอนุรักษ์ท้องทะเลไทยให้อยู่ไปนานๆ ให้มีความสวยงามนะ 6แล้วต่อไปนะคะ รูปนี้เคยออกข้อสอบโอเน็ตไปแล้วนะ เราดูจากภาพ มีดูน่าจะเป็นผู้ใหญ่นะเพราะว่าสูง แล้วก็มีเด็ก3คน มีคนหนึ่งคิดว่าไงคะ มีอะไรคะ มีอะไรคะ อ๋อ มีต้นไม้ ต้นไม้ที่โตใหญ่ อันนี้ยังโตก้นเล็ก ต้นเล็กๆ เด็กคนนี้คิดว่ายังไงคะ ข้างหลังบอกว่าถ้าเราปลูกต้นไม้ในวันนี้ อ๋อ ต้นไม้จะเป็นยังไงดีคะ จะได้มีร่มเงาจากต้นไม้ การที่เรามีต้นไม้ที่เยอะขึ้น แปลว่าเราจะมีอะไรคะ ฝนที่ตกต้องตามฤดูกาล อะไรอีก ช่วยลดโลกร้อนนะ เราเขาคิดอยู่ในใจเห็นไหม ถ้ามีต้นไม้อากาศก็จะดี PM 2.5 ก็จะน้อยลงอย่างนี้นะคะอ่ะทำให้เราทำไมคะ มีอากาศที่ดีสุขภาพที่แข็งแรงก็เลยมาปลูกป่านะคะ ต่อไปนี่ใฝ่เรียนรู้ อันนี้ก็รูปนี้ก็เคยออกโอเน็ตมาแล้วนะคะ ลองดูนะ มีเด็ก2คน คนหนึ่งทำไมดูสิ คนหนึ่งตั้งใจทำการบ้านอ่านหนังสือ แต่อีกคนหนึ่งทำไมคะ เล่นของเล่นดู แล้วดู มีคนผ่าน เธออาจจะตั้งชื่อดีอะไรดีคะ อแมนดา อแมนดาเดินผ่านมาเจอใครดีเดือน เอาไม่ผู้ชายนี่หว่า เอาเจอน็อตกับนิด น็อตกับอะไรดี น็อตกับแหนม น็อตนี่อ่านหนังสือหนักมาก ตั้งใจอ่านนะ พออแมนดาเห็น สงสัยน็อตจะได้อะไรคะ ตั้งใจใฝ่เรียนรู้ตั้งใจแล้วน็อตจะมีผลอะไร เราต้องมีผลด้วย ดูสิ ได้อะไรคะ ได้10คะแนน แต่ใครดีคะเมื่อกี้ครูโฟนตั้งชื่ออะไรนะ แหนม แหนมเป็นทำไมคะ แหนมเล่น เล่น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  เล่นไป เล่นตุ๊กตุนตุ๊กตาหุ่นยนต์ แหนมได้0อย่างเงี้ยค่ะ แปลว่าอะไรคะ อแมนดาบอกว่าถ้าคนนี้ ถ้าตั้งใจเรียนจะได้10เต็มดีใจมาก แต่ถ้าไม่ตั้งใจเรียนมัวแต่เล่น ก็ผลของมันก็คือจะได้0นะคะ นักเรียนก็จะเจอประมาณนี้แหละ ในตอนแรกซึ่งนักเรียนต้องฝึกนะ ลองดูว่าเราจำคำคุณลักษณะพึงประสงค์ไว้เผื่อเอาไปใช้ในนั้นได้นะ ถ้าเจอรูปนี้จะเป็นแบบนี้จะเด็กคนนี้ก็จะมีจิตสาธารณะคนนั้นจะขาดความรักความเป็นไทย จะมีวินัยอะไรเป็นต้นนะคะ เสร็จแล้วทำแล้วมาส่งครูโฟนด้วยนะ จุ๊บๆคิดถึงทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ